สวัสดีค่ะวันนี้พี่บีมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับเราเรียกกัน V.I.P. เนาะแต่จริงๆคือติดเชื้อ HIV พวกที่ปุ่มต้านทานบกพร่องนะคะก็ติดเชื้อไว้รัสพวกนี้เขาจะคืออะไรคนสงสัยนะถามส่วนมากบางคนไม่รู้เลยนะว่าก็เอ๊ะพวกนี้จะหายไปเลยได้ไหมคือทานเจลหรือทานยาอะไรแล้วหายเลยไหมคะ คือจริงๆแล้วเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ย h i v นะคะถ้าเข้าร่างกายแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตแล้วคือเขาเขาไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะดูแลเขาของเราใช่สงบหยเขวานใช่ให้เขาสงบสงบไม่ให้เขาแบบว่าอารวาสแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพราะว่าถ้าเขาอารวาสคือเขาจะชอบ กินเราเรียกกินในจริงก็คือทําลาย C D 4คือตัวภูมิคุ้มกันของเรานะคะเพราะ C D 4ต่ำคราวนี้เนี่ยเราก็จะติดเชื้อน้อยติดน่่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะป่วยแต่ถ้าเกิดเราดูแลตัว A งดี c D 4สูงใช่ไหมคะเราก็จะแข็งแรงไม่ป่วยไม่เป็นไรเลยปกติเลยคนจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไรเพราะนั้นจริงๆแล้วก็คือเชื้อไวรัส HIV จะไม่ได้หายไปนหนอยู่ในตัวเราแต่เราต้องดูแลเขาสายบเขาไว้ดูแลตัวเองดูแลให้เป็นดีๆแข็งแรงแก,ก่อนใช่ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาติดต่อมีมาว่ามี CD4 อยู่450ซึ่งจริงๆปกติคนเราจะมี500ขึ้นไปถึงประมาณ มื่นสามืนนะคะนั่นคือคนปกตินะถ้าเกิดเลยห้าร้อยขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเออคนปกติองก็ประมาณนั้นค่ะแต่นี่เขาก็ต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึ่งค่ะก็ถามว่าอาการที่กังวลคืออะไรเขาก็บอกว่าเขาอ่ะมีแผลที่ขาคล้ายๆเป็นตุ่มเป็นอะไรเงี้ยที่ขาเนี่ยเป็นแผลแบบคล้ายๆเลื้อยลัง่ะไม่หายอ่ะที่ผิวเขาไม่สวยเขาจะใส่ขาสั้นไม่ได้เลยเขาอยากใส่ขาสั้นชิลชิลบ้ายผู้ชาย อยากใส่ขาสั้นสวยๆบ้างวันหยุดเนี่ยนะคะก็แต่ไม่ได้เพราะขาเขาไม่สุกนี่าีปัญหามันคล้ายๆเหมือนว่าเลือรังอ่ะคือก็ไม่หายแล้วก็เลยเป็นแผลอยู่อย่างงั้นอันนี้พีู่้บอกของเราเนี่ยช่วยได้แน่นอนนะคะโอเคเขาก็สั่งไปค่ะ อันนี้เขาอยู่ในกรุงเทพกรุงเทพอ่ก็มีบริการแบบถ้าโอนเงินก่อนสิบโมงชา้ามีส่ง,สงเซนเดย์นนะบ่ายไ,ได้รับเลยค่ะอ,นนอย่างเงี้ยเขาก็โทรตามอยู่แล้วตอนบ่ายจะมายังจะมาอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาไปโทรไปอีกทีนึงเขาบอกได้รับแล้วแลวชิมแล้วเขาบอกรสชาติดีใช่อูมีอูมิของเราเนี่ยคะ่ะอูมีนะคะเป็นตัวเพิ่มปูต้านทานนะคะ เขาได้รับปุ๊บเนี่ยก็ชิมเลยนะคะเด็ดซองแล้วก็ดูนะคะ mm hmm. เขาบอกรสชาติดีทานง,ง่ายอย่างเงี้ยเขาชอบพาไปสามวันก็เขียนลายมาบอกเลยะนะคะเขาเขียนลายมาบอกเลยว่าเด mm ๋ย่าให้อ่านด้วยนะสามวันเขาบอกว่าขอแจ้งการทานสามวันครับค่ะโอ้เขามีลิ้นเป็นมีลิ้นเป็นป้าด้วยป mm hmm. ้ากาะคือจริงๆแล้วน่นาจะเป็นรา ใช่เลาใช่ไหมคะใช่ค่ะคนที่พอภูตกแล้วมันทีลาขึ้นหนักในตัวเราใช่ไหมคะใช่ค่ะที่ลิ้นเขาจะมีฝ้าเกาะใช่เขาบอกว่าทานไป3วันเนี่ยฝ้าที่ลิ้นไม่มีแล้วเขาบอกทีเนี่ยเขาเวลาแปลงฟันเนี่ยเขาจะต้องใช้แปลงถูออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เนี่ยทานมาสามวันตอนนี้ฝ้าที่ลิ้นไม่มีแล้วและตอนนี้รู้สึกว่าไม่คันแล้วที่แปทที่ขาเออไม่คันเหมือนก่อน ก็ทินขนาดทานแค่วันละสองละสองสามวันใช่อูมิวันละสองแค่สามวันนะคะก็ได้เห็นผลแล้วผลเร็วมากของเราคุณภาพจริงนะยอดมากเป็นสารอาหารคุณภาพสูงนะคะดูซึมเร็วไปยุต่ก็เลยได้ผลเร็วชาติในแบบแบบแปลงวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะาแฟเฟีค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.